สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมีพ่อมาแล
สวัสดี้ค่ะ
ว อายิ้มปูยิ้มปุยเฮ็ดหยังแม่มื้อนี้ ทำอะไร
โอ้เมนูหลายอย่างได้มื้อนี้
หลากหลาย
หลากหลายตัว
เออแต่ว่าเมนูหลักๆของมีพ่อมื้อนี้คือเห็นซอยบักพริกเฮ็ดหยังกินแม่
เฮ็ดเฮ็ดพริกน้ำปลา
ห่วย
เฮ็ดพริกน้ำปลา
อาหารที่ถนัด
เฮ็ดเป็นตานี่ล่ะกันอาหารไทย
แสดงว่ามื้อนี้มีกับข้าวไทยแม่นบ่
แม่น
อ๋อ
ยายแกงส้ม
แกงส้มส้ม
แกงส้มปลาค่อใหญ่
ปลาคอใหญ่ตัวหมู่บ้านนี่
โตมือวานนี่ล่ะ
อื
เอ้
มได้เลิกทำอาหารแล้วแสดงแสด่งว่ายายแกะ
ค่ะ แม นยายแกงส้ม
ปลาคอใหญ่
ปลาค่อใหญ่ใส่มะรุม
โอ้มาพี่น้องเขากินข้าวด้วยกันเดี๋ยวไปขอไปดูหน้าตาหน่อยเสร็จหรือยัง
เด้ ยายเฮ็ดแล้วล่ะ
ว้า
ยายเฮ็ดแล้วล่ะ
วพี่น้องเอ้ยบาทนี้ แกงส้มปลาคอ อื
ปลาค่อใหญ่นี่ล่ะ
มปลาคอใหญ่ ผู้ใดเป็นผู้ทอด
แม่ลำเภาเป็นผู้ทอดอาจารย์ใต้เป็นผู้หั่น ยายเป็นผู้แกง
อ๋อยังเนี่ยจะว่าเขาเป็นผู้ขานบ่ <laughs> อาบ่เป็นหยังหันตลาดตลาดมาฟังทั้งนี้เป็นน้องสาม โอ้ยฝีมือยอดกุ๊กอีกผู้หนึ่งเฮ็ดหยังกินลูกเข้ามื้อนี้
ผัดบักบัวใส่หมู
เฮ้ย ผักบวบใส่หมูโอ้ผักบวบใส่หมู
ใส่ไม่ยังเผาสิ
ทรง โอ้ ใส่ไม่ใช่พ่อว่าซั่นใส่ดอกบวบเฮาลูก ใส่ โอ้ น้องสาวสิเป็นผู้ผัดบวบครับพี่น้องสุดยอดเลย
อาหารไทย
ผัดบวบ
อ๋อ
อาหารไทยต้องยกให้น้องสามกับแม่ยาย
กับยายโอ้อาหารอาหารไทยอีืมกับข้าวสวยร้อนๆข้าวสวยเข้าไปไปใช้ข้าวสวยเข้า
แม่ยายต เอาไปแล้ว
โอ้ข้าวสวยเข้าไปแล้วอืม
ไปแล้ว
พร้อมเพียงแห้งหนากันมือนี่นะครับพี่น้องครับกินข้าวแรงน้ำกัน นะครับย่ายแกงสมโอ้คืออยากแต่หลายมือแล้วได้ได้โอกาส ครั้งไว้หลายมือแล้วเกือบจ้อยพี่น้องเลย ปลาคอใหญ่มากฮอดแล้ว <laughs> กินข้าวน้ำกันนะครับ เอาไม่ห่อสอกสวยบวงกวงจองได้บาดนี้
ตอกสวยน้องช่วงสองแล้ว
อืม
ตอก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 
ฝีมือได้ทำอาหารได้สุดยอดเลยมือนี้ นะครับให้ลูกๆเป็นผู้จัดการ แต่คุณยายเราเป็นผู้โชว์ฝีมือในการเฮ็ดแกงส้มไปแล้วนะครับพี่น้องอู้หน้าตาดูน่ากินจังเลยนะครับ อืมสุดยอดเลย แต่ว่ามีพ่อนี่แนวถนัดเราเป็นพริกน้ำปลาละพี่น้อง
เฮ็ดเป็นแนวเดียวนั่นละ
เฮ็ดเป็นแนวเดียวว่าซั่นซอกหาถ้วยหาบวงกันมาแม่นี่
หาถ้วยน้อย
หาถ้วยน้อยไม่ยังล่ะ <laughs> พงใส่กันแล้วพงใส่กันแล้ว
มันเห็นฟงแต่ข่อยมันเห็นแห้งว่ะ มันก็ พี่สามมัน พี่สามมัน มันประทุษร้ายข่อยแล้ว
โอ้ปะทุสลายไปยังพ่อ ไฟแตกใส่กันโอ้ยน้ำมันพุ่งใส่กันมังหัน
ใช้น้ำปลาเข้มบาด
เฮ้ย
ไปแห้งกันเนาะ
อย่างนั้นมัน
อีพ่อหิวเขามาเอาก้อนหมูเลยได้ขนมเส้นดิพ่อ
ผมถึงมา
ขนมเส้นใส่ครับอันน้ำ
นี่แกง
น้ำแกงสมอีแม่อืมหิวกันบ่ทันใจบ่ซั่นเอากินถาก้อนก็ได้พ่อกินถาใครก็ถากินเนาะพ่อเนาะ
แม่น
นี่ นี่ครับผู้เจ้าของได้ปลาคอใหญ่ผู้เจ้าของปลาคอใหญ่มาหอดแล้ว มือมือมือเช้าขึ้นมาเขาสิได้อีกบ่พ่อ
ได้ไหม
โอ้ต้องได้พ่อสั่นอีพ่อว่าต้องได้
เพราะว่ามันฝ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 นตอมเนาะ
โอ้ฝนตอมแล้วครับพี่น้องฝนตอมแล้วอืม
มีติดมีเบ็ด พายุยังออก
อ่ะ สดขนมเสียนทาลูกๆซะก่อนใกล้สิแล้วล่ะละแต่งผ้าเขากินเลยเฮามื้อนี้เนาะพ่อเนาะ
บ่เห็น กินแต่เว้นนี่ล่ะ
โอ้กินกินแต่เว้น
เห็นนั่น
อืม
ขนมเจียนก็ยังเป็นตาสดแต่เลยสดแล้วมึงนี่
โอ้ครับครับครับเอาเอากินถ่ายจังหน่อยแล้วสามผัดบักบวบใส่หมูก่อน ข้าวสวยเฮาก็สุกแล้วตัวนี้เรียบเรียบร้อยเด้อครับพี่น้อง นี่ข้าวสวยร้อนๆเลยวันนี้พี่น้องเฮานะครับ จะกินให้อร่อยไปเลยนะครับ หาท่านนี่อึกอุกอักอักกันอยู่ฮะ
อยาก อยากใส่สามออก
ท่านนั่นก็ยางออกคือกันพี่น้อง
ก็เป็นอาบน้ำ
เฮ้ย
ก็เป็นอาบน้ำไหม
ว่าอยากมันเข้มน้ำเหียมันอยู่
โอ้
แต่มันเข้มเนี่ยบ่ต้องห่วงเด้อว่ามันเข้มจนหยังเข้มจนเหีย
โอ้ โอ้ยเข้มเข้มเข้มเนื้อเนื้อเอา
สามมันย่อยใส่ อุ้ย
เอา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 โอ้ยท่วงจะผู้อื่น เว้ย เอาเอาพี่น้องเข้า สุดยอดเลยสุดยอดเลยวันนี้เมนูโอ้ย ฮ้อนฮ้อนนะลูกเอออดเอาจังไรฝนกระตกดอก กันมันตกเขาจะเป็นตาย่านอีกได้ล่ะคือหมู่บ้านหมู่ก้อนนี่
ตกพัดลม
<laughs> ตกกันลมตกยำไหนลมยำนั้น <laughs> มาแล้วมาแล้วแม่ก็มาแล้วบาดนี้แต่งผ้าเขาเลยบาดนี้
เป็นพระเขา
มามาแต่งผ้าเขาเลยบาดนี้ สุกไปทั้งพุ่นลูกสุกไป อืม
พี่พี่มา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 
ครับครับครับ
โอ้
บ่บ่กินข้าวนอกฮะนี่ละพร้อมเพียงเฮียงหนากันเลยมื้อนี้ เอองามยามดีจะกินข้าว ครับ
น้ำนี่
ซิมดูพอ
น้ำหน่อยสิ
บ่บ่บ่หน่อยดอกแม่บ่หน่อยดอก
ก็หน่อยดอก
พอดีเลยพอดีเลย
โอ้แซ่บแซ่บ
นานแซ่บเลยพ่อว่าแซ่บแล้วบาดนี้ มามาพี่น้องเฮา
โอ้ย่าง
ทอดซะก่อนพ่อ
นี่
แม่พ่อเป็นผู้ทอด
หอมหอมหอม
แม่นครับอันแกงส้มต้องทอดเนาะพ่อเนาะต้องทอด อันสีแซ่บ
อยู่ตัวนี้ไหม
เผ็ดอยู่บ่พ่อ
เป็นไงอยู่
โอ้เผ็ดแน่อยู่เอ้ากินถาแค่ก็ถากินเฮาน้ำน้ำน้ำทางนั้นเฮ็ดอยู่โอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย อื
แก้ตุน
มมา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 เอาซ้อนมาแล้วผมนั่งกินขาด้วยบาดนี้
ยังไม่อีก
โอ้โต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  หากินถาบ่อันนี้บ่เอาเอาบ่เอาบ่เอาผมเอาซ้อนพระผมเอาซ้อนเนียน <laughs> ผมเอาซ้อนเนียนมาแม่ ซ้อนเนียนบ่มีติแม่
นี่
โอ้เอาซ้อนเนียนไหมผมก็ได้ ผมเอาซ้อนพระ มันสดยาก อืมแล้วไหมแม่พี่น้ำปลา
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วมาบาดนี้ โอ้
เอาเอาละ
ฮะ เอาฮ้อนๆบาดนี้
โอ้ย
แม่นพระเอาซ้อนพระหรือซ้อนเนียน
ทอดได้ได้เบิดละ
เอามาเอาซ้อนเนียนมา โอ้ พี่น้องเอ้ยมาร่วมวงสังสรรค์กันบาดนี้ แกงส้มปลาคอพร้อมเพียงแห้งหนะเอาเหลือพัดบกบวบบู๊ยนบสองขาหน้าจอก็ ลุย พอเราหิวข้าวแล้วเราไปทำเวียก โอ้ พี่น้องเอ้ย
แซ่บอ่ะ
ตอนนี้ยังมีอยู่
ฮะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
เบิ้ง
บ่มีแต่ตอนตีตี
เด่นเด่นเด่นนั่นเด่น
มือ
นี่นี่
มือ มือมือมือกับบ่ถือพี่น้องเอ้ย
แต่ตอนนี้
เอาคำบักตาตีจักบาทดู
นี่แหละ
คัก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  มันแซ่บแต่เป็นผู้ทอดพี่นะพี่ นี่เนี่ย แซ่บซ้ำกันกับก๋วยเตี๋ยว
ทำให้
ร้านอัน น้องเหมียวนะครับ
มาแล้วมาแล
เฮ้อ้มาแล้วบานนี้พี่น้องบานนี้
ว
อ้าวเต็มสูบเลยบานนี้
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลงนั่งลง มาขอชิมเบิ้งอันนี้น้องสามจังบาทดู พี่น้องเลย แต่ว่าเขาฮ้อนฮ้อน <laughs> กินมาท่านได้ได้ ขันว่ากินพ่อฮ้อนฟ้อนพ่อเมากับฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เอาถ้วยเป้ามาสาม
อืม
มากินของกันพี่น้องมามามา
เออ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยว
ไอ้ยาคำมึงกันนะพี่น้อง <laughs> คือฮ้อนปาก อืม ฮ้อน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  เกณฑ์ฮ้อนแต่สาม
เฮ้ย จะเฝ้าหลายมาไปจะติดถามอยู่
มึงจะทำอยู่มั้ย วันไหนมาจีกินข้าว
มากินเขา
โอ้
อยู่บ้านบ่ก็มือน่ะ รถเขาไว้จังไหนนะวันไปแล้วผมมีรถบ่แม่นเด้ รถเขาไว้จังไหน
อืม
มามื้ออื่นเช้าสิไปแก้เขาปลูกไว้บ้านหรอก
อืม
จะทำให้
มื้ออื่นพ่อใหญ่ว่าให้ไปบ้านเขาบ่แม่ โอ้
อืม
สิได้ออกกำลังกายอีกแล้วพี่น้อง <laughs> สิได้ออกกำลังกายอีกแล้ว
พี่น้องบ่แล้วบ่แล้วเรื่องเฮ็ดงาน
โอ้คันเขาพี่น้องบ่แล้วบ่แล้วพี่น้องโอ้กินเก่งก็ต้องเฮ็ดเก่งแซ่บบ่นะโม
แซ่บครับ
โอ้แซ่บอย่าขาดเนอะยังบ่ <laughs>
นี่แหละไอ้ปั๊มแต่ว่า
ไอ้ป้าว่างเลย
กันแต่บ่ปั๊มบ่ปากเด้
เออ
เบ้า แซ่บแซ่บจะคันนี่ล่ะปั๊มบ่อยากเว้าเพิ่นว่า คันว่าบ่แซ่บ คันว่าบ่แซ่บอย่ากินหมู่สิว่า
โยมูจะ
เออแต่ว่าคัน คันว่าแซ่บ
อืม
อย่าค้านหมู่สิว่านี่ล่ะปั๊มบ่อยากปาก
พี่น้อง เอฟ ซี เฮาว่า
ตรงว่าพอดี
มีมีมีแต่ถ่ายแต่ตอนเฮ็ดว่าซั่นตอนกินคือบ่ถ่ายให้เบิ่งแน่ว่าซั่น มื้อนี้เอาเต็มๆเลยมื้อนี้พี่น้อง
มีมีแต่ตอนกินจ้ะ
เอาเต็มๆเลยเอาผู้ใดกินคำน้อยคำใหญ่สิได้เห็นกันบัดนี้ล่ะ แซ่บบ่คนน้อย
ครับ
แซ่บอยู่แซ่บอย่าขาดนะยังบ่
ครับ
อย่าค้าน จับอย่าค้าน
แซ่บอย่าขาด
นี่ละปั๊มบ่อยากเว้าอยู่หั่น สดแต่คำยังไงสดแต่คำยังไง
แต่ว่า ผมผมบ่ขาดนะพี่น้องแต่ว่าผมมันบ่มันซื่อๆ
กินแบบนั้นแซ่บ
เห็นบ่แม่
อืม
อืมแกงปลาขอใหญ่ใส่ผักอีหุ่มพี่น้อง แกงส้ม แกงไทยๆคันคันเฮาบ่ทอดมันมันมันสิแซ่บอีกแบบพี่น้องแม่เนาะปลาคอเนี่ย
มันมน
โอ้มันมุนโอ้คันเฮาคันเฮา
แซ่บอยู่แต่ว่าสูทอดบ่ได้
โอ้สูทอดบ่ได้ว่าซั่นแม่ว่าอืมเพราะว่าแม่ว่าสั่งว่าทอดเด้อว่าซั่นแม่สิไปหาผักอีหุ่มว่าซั่น
ไปหาตังกว่าสองบาท
หึ
โอ้ย เรื่องกินเลื่อนกันว่าบ่
บัด โอ้ยมันบ่ม
สอง
เรื่องกินเลือดไหม
ี
หึ
หั่นละ
มันมีแต่หมากเฮ
บ่มีติ
ไม่มีแต่หมากเหียง
มือก็ยังพางากวาง
อืม
หมากกว้างมาแล้ว
แต่หัวปีนบ่แต่มาผ้าหมากล้อง <laughs> แต่ว่า
แม่น
บ่
ตอนนี้
ใบมือนั่นวะ
เอาตอนนี้พัก
อืม
ไปเบิ่งนะ
ตอนนี้ก็หมากว้างคือกันหมากแห้ง
พระเจ้ามาค่ะ
โอ้มันแห้งแต่แต่นี่แต่นี่ก็เกือบแก่ได้พอ
อืม
อันนี้ก็ได้เรียกเอา
ตัวมีเยอะนะ
สวนแม่แย่นย่องก็บ่มี
อืม อืมแก่แล้ว
ก็แม่สดก็บ่มี
เอาจักจานมึงพี่น้อง อืมคักคักคัก
สามบาทนะลูก จังได้กิน
ไม่หนึ่ง
กันได้กันได้ตัวใหญ่อีกบานนี้เผาแปะซะเนาะพ่อเนาะ เผาแปะซะเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆพันใส่กับอัน ผักกาด ที่แซ่บ
บ่ไปไกลดอกคาบนี้ท่านเรา
หึ <laughs>
ทำเราคาบนี้กัน
บ่อีพอต้องหาหมานอยู่
แม่นอยู่เอฟซีวางสิล่ะ
ฟังไหน
อีพ่อโต้งนั่นบ่แล้วมีคาถานทางท้องอยู่
แม่นบ่พอ
งอปลาจ้ะ
สอบสอบถามโดยตรงเลย
หมู่บ่ได้เจ้าของก็ได้ไหม
ตอบตอบตอบคำถามดูพอ ผมได้สามตัวมันชอบปากกา
โอ้ย
เอาอีหลีมันเจ้าเนี่ยพอได้สามตัวอีหลีปากกาหมู่บ้านนี่ไปกลรอบใจหมู่ก้อนนี่จะมาเป้าปากเบิด
อีพ่อโต้งเรามีคาถางอ
ได้ยัง
ก้น
ได้ยัง
ปลาสั่นเรียกเรียกปลา
ในปากกาสามตัวก็ยังมา
ว้าย
เอา
ต้องยืมต้องยืมคาถาอีพอเลย
กันจังว่าถามนี่ล่ะอยู่นี่
เรามูลว่าเอฟซีเพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นว่า
มีมีมีบ่บ่มีมีคาถาเรียกปลาบ่
มีคาถาเรียกปลา
นี่
นั่น
เออ
มีมีบ่ท่านเพราะว่ามีคาถาเรียกปลาอยู่
หมองได้ปลามันซุ่มเต็ม
อย่าว่าปาโตปาโตเลย
ฮะ บุ้ย
ปลาโตปลาเพิ่นเด้
อย่าว่าปลาตัวปลาตัวท่านเอ้า แซ่บอีหลีครับพี่น้องมื้อนี้
ครับ
ความเพียงเฮียงหนา
รับครับ
อ่ะอีพ่อแม่ แม่ยายเผา
ขาตาน้องไผ
อ่ะน้องถามคนน้อย
มันไปเป็น ตลาด
นะโมตัสสะภะคะวะโตน้องไผไปฝึกงานมาท่านได้กลับอยู่นะครับเอากินถ่าแต่ว่าจงจงไว้ให้อีหลาอยู่
ศาสนาแล้ว
ส่งไว้ละส่งไว้ละ
จงให้อีหลาอยู่เอ้า สุดท้ายแปะมือพี่น้องเฮาอย่าลืมกดซับตะไคร้ช่องลำเภาตะลุวันพาเพลิน
จ้า
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจพี่น้องนะครับสุดท้ายแปะมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บอีหลีสู้ขู่สู้คนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
บ่ เจ้านี่เพชรด้วย
ขอบคุณสำหรับคลิปแรกนี้นะครับคลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ